สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นสิ่งที่คาดบ่ถึงครับพี่น้องครับน้าชูมีโอกาสได้มาบ้านห้วย
เรายอด
บ้านเหล่ายอด บ้านเหล่ายอดครับ มาพบกับศิลปินผู้หนึ่งและศิลปินผู้นี้จะมีความเกี่ยวข้องกับน้องอุ๋งอิ๋งอย่างไรครับ พี่น้องครับ ตามไปเบิ่งกันครับ สวัสดีครับพระเอกครับ
ครับครับ
โอ้ชื่ออะไรครับนี่
ต้อมครับผม
ต้อม
ต้อมวัชรมงคลรัตน์ครับ
ต้อมวัชรมงคลรัตน์เป็นพระเอกหมอลำ
ครับผมเป็นต้อมสิ่งครับ
ลำซิ่งครับ อันนี้บอกที่เขาบอกว่าสาธิตหน่อย
ครับผม
ป้าดสุดยอดเลยมื้อนี้มีโอกาสได้มาพบมาพ้อโตโตเป็นๆครับ อยู่กับท่านอาจารย์ โอ้ท่านอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ป้าด
ครับ
ตะกี้อาจารย์ชื่อหยังครับนี่
ครับผมวุฒิเดชนะครับแต่ก่อนหมายแต่ก่อนนี่ซื้อวงดนตรีสมพงษ์ซาว
สมพงษ์ซาว
ครับสมพงษ์ซาว
อืม
ตั้งแต่รู้จักน้องต้อมนะครับตั้งแต่เป็นมือกลอง
อืม
ประมาณ15 ปีแล้วมั้งถึงไหมลูก
อืม
ประมาณ 15 ปีแล้วเขาก็อยู่ม.1ม.2นี่แหละ
อืม ครับ
ไปโรงเรียนบ้างไม่ไปโรงเรียนบ้างแต่เห็นเขาเก่งตีกลองเก่ง
เอาบ่ อ
แต่วันืนี้ได้มาหาก็คือเออแปลกใจว่าต้อมเป็นหมอลำพระเอกที่โด่งดังอยู่แถวแถวนี้
ม อ่า
นะฮะก็ได้มาทำความรู้จักน้องต้อม
ตรงนี้บ้านใครครับเนี่ยอาจารย์
อันนี้บ้านอาจารย์หยามนะผมเรียกอาจารย์สยามอาจารย์หยามนี่เป็น
สยาม
ไก่สยามน่ะบ่
มือ ไก่สยาม
บอครับสยามซื่อ
อาจารย์สยามอาจารย์หยามอาจารย์หยามที่เป็นมือคีย์บอร์ดนะฮะที่โด่งดังอยู่แถวนี้เหมือนกันนะฮะ
อ๋ออาจารย์สยาม อืม อืม อ๋อครับครับครับอืม
ที่ในอดีตก็คงจะน้องอุ๋งอิ๋งอาจจะรู้จักอาจจะรู้จักเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันบ้านระยอดกับบ้านหนองคูเนาะ
โอ้ ครับ
ๆครับ
ใกล้ๆกัน
อืมเดี๋ยวก็ขออนุญาตถามจักนิดหนึ่งตะกี้นี่ตีกลอง
ครับ
อยู่กับอาจารย์
ครับก็ไปเรื่อยๆหลายวง
อืม หลายวงเนาะ
มีจ้างอันไหนไปทั้งนั้น
วงหยังก็เฮ้ยมังหัน
ของผมสมพงษ์เศร้าครับ
สมพงษ์ซาวอ๋อสมพงษ์ซาว
อยู่กันทรลักษ์
เคยไปนำกันอยู่อ่ะ
เคยไปครับ
เป็นนักเป็นมือกลองบ่
เป็นมือกลองครับ
อ่าเอ้าเป็นไปมาจังใดจังได้มาเป็นหมอลำบัดทีนี้
แจ็ค
เอาเป็นจังไดตะกี้นี่เอ้าตะกี้ตีกลองเอาไปมาจังใดจังใดมาเอ้ย
เออเออต้นนี้อยากหูเนาะเออเป็นจังไหนจะไปเป็นหมอลำ
เอออยากฮู้แล้ว
<laughs> เปลี่ยนแนวเบิ่งซื่อๆครับ
เปลี่ยนแนว
เออ
เปลี่ยนแนวเบิ่ง
เปลี่ยนจังไดจังได้มาดังเปรี้ยงป้างเดี๋ยวนี้หมอลำซิ่งในเขตนี้ก็บ่แม่นธรรมดาเด้
เออ
เออผมเพิ่งพ่อโตเป็นๆเนี่ยอัน
ครับ
สาธิตสองนี่
เออ
มาสาธิตน้อยเนี่ย
ครับ
เออแล้วหน้าตาก็คล้ายๆเนาะ
ครับ
ใส่แว่นเนาะอันนี้
เออ
ใส่ได้เลยเอาแค้นอันหนึงเบ้ย
เออ
จักหน่อยได้บ่เนี่ยสดๆจักหน่อย
อันตอนนี้บ่ทันแหบครับตอนนี้
บ่เอาจักหน่อยนึงนะ
ตอนนี้แหบบ่ทันมา
บ่เอาเพลงของอ้าย
มันเฮ็ดบ่ได้อีหลีนี่
บ่เอาเพลงของอ้ายสาธิตจักหน่อย
บ่แหบอีหลีตอนนี้
บ่แฮบบ่บ่
เอาไว้ใช้ใหม่ก่อน
เออเอา
เออตอนนี้คลั่มตอนนี้คลั่ม
เออ เอาสมัยตะกี้อ๋อคาลัม อันคุณขออนุญาต คุณยาย
ครับ
คุณยายเสียเนาะ
ครับ
แล้วป่วยเป็น
เพิ่นเป็น
ผู้เฒ่าบ่
ชราครับ
อ๋อครับครับครับ กับพี่น้องครับที่จริงอยากลองอยากโชว์ให้ฟังอยู่ดอกแต่ว่า ยังบ่สมควรเพราะว่า คุณยายครับซึ่งเป็นผู้ที่น้องฮักนะครับแล้วก็เพิ่นได้จากไปเสียก็ เผามื้อนี้น่ะเนาะ เออ
ขึ้น
เออเออเออเพราะฉะนั้นก็เสียดายครับโอกาสหน้าจังค่อยฟังพี่น้องไปฟังใน YouTube ก็ได้เนาะ
ครับ
ชื่อว่า
วัชระมงคลรัตน์
ต้อมวัชระมงคลรัตน์พระเอกหมอลำซิ่ง ครับ สมัยตะกี้ตีกลองเคยเห็นเด็กน้อยผู้หนึ่งบ่ เคยเห็นเด็กน้อยรู้จักเดี๋ยวถามรู้จักน้องอิงบ่เนี่ย
รู้จักครับ
รู้จักน้องอิงอันอยู่บ้านหนองคูเนี่ยนะ
ครับ
เนี่ยอยู่ใกล้กันบ่ไกลกันบ่จากนี่
อยู่ใกล้กันครับบ้านใกล้ๆกันห่างกันกิโลเดียวนี่
เคยได้ไปมาหาสู่กันบ่ตะกี้
ไปขึ้นเวทีนำกันเรื่อยอยู่ครับ
เคยขึ้นเวทีนำกันน่ะ
ครับ
ปาดบ่แม่นธรรมดาสมัยตะกี้ร้องบ่หรือตีกลอง
ตอนที่มาลำเนี่ยครับเอาอิงไปขึ้นนำเด้อ
อ๋อตอนต้อมมาลำแล้วแม่นบ่
ครับ
อ๋อเคย
น้องหญิงไม่ขึ้น
พาน้องอุ๋งอิ๋งไปขึ้นวงนำไอ้ไปขึ้นร้องนำ
ครับผมไปขึ้นแจมนำกัน
อ๋อคือหมายความว่าหางานว่ายังไงหางานให้กับน้องตั้งแต่สมัยตะกี้เนาะ
ครับผม
ปาดนี่บ่แม่นธรรมดา น้องอิงเอาง่ายหน้าแน่น้องอิงถ้ามีโอกาสได้เบิ่งของคลิปนะชู Official เนี่ยอย่าจำได้บ่น้อนี่ ไอ้ต้อมเด้นี่ไอ้ต้อมเด้นี่เออครับผมเอา เดี๋ยวจะคุยกับไอ้ต้อมต่อนะเดี๋ยว ขออนุญาตไปถามอาจารย์สมพงษ์
ครับ
สมพงษ์ซาวก่อนว่า
ครับ
ความเป็นมาเป็นไปแต่กี้นี่ตอน ได้เปิดวงหมอลำเนาะ
ครับวงดนตรีครับเป็นวงดนตรีครับเป็นวงดนตรีครับ
เป็นวงดนตรีบ่ สมพงษ์ซาว
สมพงษ์สาว
แล้วก็หมอลงหมอลำกับมา
หมอลำกะ มานำสายงานกันเรื่อยๆว่าเวลาเขามีงานถ้าเขาบ่มีนักดนตรีประจำนะครับเขาก็
อืม
มาหาน้องแอนนะฮะน้องแอนถึงเป็นพี่น้องกับน้องอุ๋งอิ๋งนั่นแหละ
น้องฮะ
น้องแอนนั่นแหละแอนที่เขาไปหันนะ
น้องแอน
ฮะแอน
อดีตแฟนบ่
ก็ แฟนของ
หรือว่าเป็นแฟนของบุญแอลนั่นบ่
แอล น้องแอลบุญแอล
อ๋อบุญแอลก็ฮู้จักบ่
เออ
ครับ
พูดอยู่น้ำกันกินน้ำกันนอนน้ำกันอยู่นี่เอออยู่น้ำกัน
บ่ บ่อ๋อครับครับครับ
แล้วก็ได้ติดต่อกันมาจากได้นักดนตรีต้อมก็ไป เขาฟรีสไตล์เนี่ยนะเขาง่ายนะเขาไปมังได้กันสบายสบายนอน2
เออเออเออ
มื้อ 3 มื้อ
อืม อืม
ไปตอนนั้นเขาเรียนอยู่มั้งเนาะเออขาดโรงเรียนเป็นตะนายนะฮะต้อมนี่
ต้อมต้อมเนี่ยบ่โอ้
ครับเออก็เลยให้หลายคำได้เว้าได้จากันนะครับบ่แต่ก็บ่เชื่ออยู่ว่า
อืม
มาฮอดมื้อนี้ยุคนี้ว่าต้อมสิมาเป็นหมอลำ ผมก็เลยแป้ลกใจเพราะว่าต้อมเขาเป็นคนที่มักเว้านะ
โอ อืม
บ่มักเว้า
แม้นเดี๋ยวนี้ก็ยังเขินๆอยู่พี่น้อง
เป็นคนอายๆจังซี่นะ
เออแต่ว่าบทบาทขึ้นเวทีนะบ่ต้องห่วงเด้อ
เป็นรูปแบบนึงเนาะ
ว้ายก็ขึ้นลำซิ่งบ่ต้องห่วงแล้วอันเสดิร์ดคักแล้ว
ครับ
อืม หน่วยก้านดีหน้าตาดีป๊าด
ใส่ชุดหมอลำคือสิเนาะ
อยากแนะนำไปขึ้นสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์เด้นี่ไปซอยหรือว่ารถแห่สาวน้อยจังซี่นะ ถ้ามีโอกาส ไปบ่
ครับถ้ามีโอกาสก็ อยากไปอยู่ครับผม
บ่ปฏิเสธเนาะ แต่ว่าไปแบบเซอร์ไพรส์นะไปแบบเซอร์ไพรส์ ได้เดี๋ยวจังใดก็แล้วแต่ในคลิปนี้หรือว่ามีโอกาสก็จะได้ไปเว้าไปจาไปคุยกับผู้บริหาร มีโอกาสไป บ่แน่นะนี่วันที่6พฤศจิกา อยู่ แก้งคอโนนส้มกบนี่ บ่แน่ นะบ่แน่บ่แน่ครับ
ครับ
อันเห็นลูกศิษย์ลูกหาเห็นลูกหลาน แต่กี้นี่ แล้วตอนนี้ประสบความสำเร็จ
ครับ
คิดจังไดครับอาจารย์ภูมิใจบ่
โอ้ย นะฮะก็ถือว่า แต่ก่อนในอดีตเนาะในวงการหมอลำนี่เขาค่อนข้างจะดูแคลนหมอลำกับมันมาดูถูกดูแคลนนั่นแหละหมายถึงว่า
อืม
เต้นกินลำกิน
ครับ
นะฮะก็เลยถือต่อว่ากันบ่คิดว่ามันสิมาถึงยุคใหม่ยุคนี้คือให้
อืม
หมอลำนี่มีชื่อเสียงและมีหน้ามีตากับประเทศได้พร้อมนะฮะ
อืม ครับ
อันนี้ดีใจแม่ครับ
อืมครับครับ ก็ท้ายคลิปก็อยากให้ อาจารย์ได้อวยพร กับน้องอุ๋งอิ๋งครับ
ครับ ก็ นะครับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ถือว่าเป็นคนที่ มีความโชคดีนะฮะ หลายๆอย่างที่ในคนในประเทศไทยที่บ่มีความสามารถที่ขึ้นไปอยู่จุดนั้นได้ หรือในประวัติศาสตร์บ่มีนะครับ แต่ตอนนี้ก็เฮ็ดให้ วงการหมอลำนะครับวงการหมอลำนี่ตื่นโตนะครับคนรุ่นใหม่อยากมาเต้นมาลำมาร้องกันมากขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่ภูมิใจแห่งในวงการหมอลำครับ ครับผม
ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างเนาะ
ครับ ครับ
ครับผมจะถือว่าเป็นตัวอย่างของเด็กน้อยเนาะเยาวชน
แม่นครับ ของแม่นวงการบันเทิง
อืม
ของอีสาน
ครับผม
จริงๆแล้วการเป็นหมอร้องหมอลำนี่ นะฮะการหาเงินพอได้หาทางออกของชีวิต สำหรับคนที่มีศิลปินอยู่ในโต
ครับ
ครับอย่างน้องต้อมคือกัน นะครับ บ่คิดว่าน้องต้อมสิมาเป็นหมอลำแท้ๆเลย
อืมครับผม
อันนี้ก็
อ่ะ น้องต้อมครับ
อาจจะมีพลิกประวัติศาสตร์ใหม่ก็ได้นะ
น้องต้อมครับท้ายคลิปนี้อยาก อยากให้น้องต้อมครับอวยพรน้องอิงแล้วก็ฝากคำอวยพรน้องอิงนะครับ ในฐานะที่น้องก็เคยขึ้นเวทีกับน้องต้อมอะครับ
ขอแสดงความยินดีนำที่ประสบความสำเร็จ
อืม
นะครับ น้องเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่ง
อืมครับผมครับผมขอบคุณหลาย ๆ ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณน้องต้อมหลาย ๆ ครับ สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับก็ขอให้น้องอุ๋งอิ๋งระบบเทิงนะครับมั่งมีร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีบุญหลานในวงการหมอลำเพื่อเป็นประวัติศาสตร์พี่น้องพวกเรา
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ฝากพี่น้องอย่าลืมนะครับ
ครับผม ครับผม
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้าชู Official นะครับเบิ่งคลิปให้น้าชู ขอบคุณหลาย ๆ ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่น้าชูภูมิใจครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับพี่น้องครับกราบลากันไปก่อนครับ โอกาสหน้า
เออ
พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
แล้วแต่เจ้า